ขอบคุณสำหรับเงินบริจาคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอสลับปิดแดนซ์เล็กๆน้อยๆกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเดิน เดี๋ยวเราจะเดินรอบ รอบหนึ่งใครใครอยาก หย่อนใดๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โครงการ บางกอก Street Performer นะคะ โครงการดีๆที่สนับสนุนนะคะก้าวแรกของพวกเรา Indy Camp นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่เลยค่ะ สามย่านมิตรทาวน์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาหา Indy มากเลยค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้เลยพี่ๆคณะดนตรีจากเอแบคค่ะ สู้กันมากเราต้องเราต้องให้ airtime หน่อย เราต้องเราต้องให้ซีนพี่ๆหน่อย บอกเลยว่า บอกเลยว่าสู้กันมาก
เมื่อกี้ให้สิงคโปร์ไปก็คอนเทนต์
สู้สู้กันมากๆ ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูพวกเรานะคะทั้งสิบเอ็ดคนเลยอ่าโอเค
ได้อยู่ ได้อยากให้ก็ให้ไป ได้ได้เมื่อกี้
อ่าโอเคขอขอบคุณนะคะทางชั้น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 สองชั้นสามเอ้ยชั้นหนึ่งชั้นสองด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
น้องกับน้อง เรียกเรียกเรียกใครแล้ว
ก็สุดท้ายนี้นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพวกเรา Indy Camp Project จาก ไอ อาร์ ค่ะ ฝากค่ายของพวกเราด้วยนะคะเร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังกันแน่นอนนะคะ ที่ค่าย Independent Record นะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ่ะ ไม่เห็นได้ยังไงนะคะ
วีครับ
ก็นะคะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันจะตัดหมดความม่วนเกินไปนะคะอุ้ยใช้คำว่าม่วน เรามา ร้องเพลงกันอีกสักรอบดีไหมคะทุกคน ดีไหมดีไหม
เย่
รอทุกคนจัดการให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรา ร้องกันอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีนะคะอีกครั้งนะคะสำหรับ คนที่ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ พวกเรา Indy Camp นะคะ ยังไงขอฝากด้วยนะคะเร็วนี้จะมีคอนเสิร์ตนะคะ ยิงพาสเอลยกนิ้วโป้งให้เลย
เดี๋ยวมาเจอ
ต้องตามมาเลยหรือเปล่าคะ
ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เมื่อกี้หนูได้บอกไปนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ก็มาเจอกับพวกเราได้นะคะ ทั้ง สิบเอ็ด คนเลยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะ ทาง ไอ ดี พี ดี ดอท ค่ะ โอเค อ่ะพี่ล่ะ
มา เรามาร้องเพลงกันอีกรอบดีกว่า แต่ตอนนี้รอบนี้ทุกคนต้องร้องพร้อมกันดังๆนะคะท่อนฮุก
อ่ะ